เซ็งค่ะ
ครั้งแรก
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 ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกในการกด
ครั้งแรก
ครั้งแรกในการกด
ครั้งแรกใน trader อาชีพ trader
ครั้งแรกในวงการ trader
แล้วครั้งแรกที่ถือได้กี่จุด กี่กี่กี่พันจุด
สองพันกว่า
สองพันกว่าจุด
ครั้งแรก
ไม่เคยเสียมาก่อนด้วย
ไม่เคยเสีย
ป๊าดเกิดเลย
ตั้งแต่แบบ
เบิกเนตรเลยค่ะครู
เกิดเลยใช่ไหม
ลูกศิษย์ใคร
เกิดเลย
ใคร
เกิดเลย
พี่น้อง
สามพี่น้อง trader ป๊าดเกิดเลย
เรียนกับสามพี่น้อง trader
เกิดเลย โอ้ยเนาะ
เจ็ดเทมกิจเลยลูกมาก
ตาย
ใช่พี่ทำทีศูนย์เจ็ด
ป้าหญิงปิดไปหรือยัง
ยังจ้าเหลือไม้หนึ่ง
เหลือไม้หนึ่งแล้วน้องโอล่ะ ได้ได้ buy กับเขามา
ไม่ได้ buy ค่ะ
อืมไม่ได้ buy กับเขามา
เอาแล้วมันลงแล้วอ่ะครู
เอาก็ปิดติล่ะ
พอละมั้ง